Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติมรูบี้ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNGYUT Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับโอเคครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็มาอยู่กับ ID รองของลุงยุทธนะครับผมซึ่งใครติดตาม ID นี้นะครับผมก็ห่างหายไปนานมากเลยนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยลุงแอบปั้นอยู่นะครับผมดูหน้าทีมซะก่อน จากสายฟรีนะครับผมสู่สายเติมเดือนละ 3,000 นะครับผมสู่สายเติมเดือนสายเติมน้อยครับผมสู่สายเติมตอนนี้คือแบบเติมเริ่มเยอะแล้วนะครับผมมาผมจะบอกให้ ID นี้ผมเติมไปทั้งหมดนะครับ 70,000 บาทครับทุกคน 70,000 ครับจาก ID สายฟรีซึ่งไปขอกรซูดมาทุกคนไปขอกรซูดมาจนถึงตอนนี้ครับ 70,000 บาทแล้วครับกับเม็ดเงินที่เติมไปโอ้โห แต่ผมพอแล้วผมไม่เติมอีกแล้วหยุดแล้วคือให้จดจำภาพตอนนี้ไว้เว้ยทุกคนจดจำภาพตอนนี้ไว้คือไมกี้ max เกียร์ประมาณนี้ แล้วก็เมกุมิน max เกียร์ประมาณนี้แล้วก็อะคอครับผม max เกียร์ประมาณนี้นะ มาต่อไปจะดองตั๋วแล้วนะครับผมคือเกียร์ไม้ที่ผมใส่สุดนะผมแอบเติมแอบเปิดด้วยไม่ลงคลิปให้ดูด้วยนี่เกียร์ยมมาทูตครับดูทุกคนโอ้โห แล้วก็เกียร์ไกรทองครับซึ่งตอนแรกๆผมเล่นฟรีหมดมาเปลืองตรงเกียร์ทุยมาเปลืองตรงเกียร์แล้วก็กบปั้น max นั่นเองนะครับส่วนตัวนะมันเปิดได้ง่ายมากเลยนะแต่มันเปลืองไปเปลืองตรงเกียร์ครับทุกคนโอ้โหแล้วก็สุ่มกบ9ดาวครับคืออย่างเปลืองเลยทุกคนนี่ครับทีมประมาณนี้นะครับ สำหรับ ID 2 ของ LUNGYUT นะครับนี่ครับผมเม็ดเงินคือผมนับไว้อยู่ตอนเติมครับประมาณ 70,000 ครับทุกคนโอ้โหดูดิแล้วตัวเฟรุนครับดูเกียร์ครับโอ้โหเกียร์ถือว่าแน่นอยู่นะมีตัวเดียวที่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับสำหรับไอดอลนะครับผมซัลลี่ไอดอลนะครับอันนี้ชิงิโอะเกียร์ก็คือแบบเปี้ยเปี้ยครับผมแล้วก็เจ้าตัวเอเลนก็มีไมค์มาอันหนึ่งนะครับผมจริงๆเนี่ยไมค์เนี่ยผมจะเอาไปใส่ให้กับตัวอโคก็ได้นะแต่ว่าผมไม่เอาดีกว่าผมมาใส่ให้เอเลนให้เอเลนปล่อยตัวเร็วๆหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้ทำ9ดาวนะครับผมผมจะเน้นปั้นตัวที่มีความสามารถนะครับผมนาฬิกาหยุดเวลานะครับผมซึ่ง ID นี้จบที่ Master 3นะครับผมสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมคลังเกียร์นะครับผมทีมประมาณนี้นะครับผมแล้วตัวละครเรามีตัวไหนบ้างนะครับผมซากุระมิกุผมบอกเลยว่าใครมีขนนะครับผมฟาร์มเลยครับมีเป็นโอกาสแล้วที่คุณจะได้ทำ P100นะครับซากุระมิกุ ID นี้ผมจะทำซากุระมิกุ P100 2ตัวนะครับผมซึ่งตอนนี้ ซึ่งตอนนี้คือนี่ได้มาแล้วครับนี่ได้มาแล้วครับนี่คือแบบ72ตัวนะครับเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งก็น่าจะได้สิ้นเดือนผมว่าน่าได้พอดีครับผมตัวก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นตัว generation ใหม่หมดเลยนะครับไม่มีบาวร็อกด้วยแล้วก็ไม่มีนาฬิกาปู่ไม่มีบาวมายากลไม่มีโอ้โห จะบอกว่าไงอ่ะไม่มีบาวมายากลไม่มีนาฬิกาปู่โอ้โหตัวแทงไม่มีอนูบิสด้วยเราเล่นได้หรือเปล่ามาเราไป PVP กันเลยครับสำหรับ ID รองของเราครับจะจัดจ้านขนาดไหนครับในหน้า PVP ครับมาจัดไปฮะ เรามาลองกันดูหน่อยกันแล้วกันนะครับผมเติมไปแล้วก็ถ้าผมจะไม่เติมแล้วนะผมจะไม่เติมแล้วผมสัญญาเลยสัญญาต่อหน้าท่านผู้ชมคนดูทุกคนผมจะไม่เติมแล้วตอนนี้มีเพชรอยู่116เดี๋ยวจะดองเพชรแล้วโอเคครับเราหยุดแล้วเพชร1เราสู้ใครได้บ้างเราไปดูกันโอ้โหคนนี้ไหวหรือเปล่าขอดูเกียร์หน่อยโอ้โหเกียร์ย่างดี โอ้โหเดี๋ยวดูดิมีเกียร์ดี1โอ้โหเกียร์แบบนี้ผมสู้ไม่ได้แน่ๆว่ะผมสู้ไม่ได้แน่ๆว่ะแต่ก็อยากลองว่ะทุกคนมีแม็กอยู่2ตัวครับมาอยากลองครับผมอยากลองก็ลองจัดหน่อยแล้วกันนะครับผมมาลุยครับทุกคนเรามาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผม มาไหวครับมันจะดูแหลกๆหน่อยว่ะทุกคนจัดไปครับปั๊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 บนี่เราใช้เป็นทีมนี้โอเคครับมาจัดมาปึ๊บปั๊บนี่โอ้โหเขาแช่เรามาแล้วเขาแช่เรามาแล้วเราไปดีครับจังหวะนี้มาครับผมกด auto ไปแล้วครับมาลุยครับ auto คูณหนึ่งก่อนเดี๋ยวแหลกเลยแหละกดแช่ไปแช่ปั๊บให้หนึ่งทีครับเป็นไงเป็นไงไหวเปล่านี่ครับโอ้โหเลื่อนไหลจัดโอ้โห เกียร์มันดีไงแต่มันเกียร์มันแน่นประมาณ 3-4 ตัวที่ผมทำ9ดาวนะผมเลือกทำที่ผมอัพ9ดาว max ไง แล้วก็ตอนนี้ในคลังกบมีกบ9ดาวอยู่4ตัวครับเดี๋ยวรอทำตัวใหม่ๆดีกว่านะฮะผมตัดสินใจจะทำตัวที่มีความสามารถนาฬิกาหยุดเวลาเท่านั้นนะครับผม9ดาวนะครับผม จัดไปครับโอ้โหส่วนบาวยมทูตนี่เป็นความชอบส่วนตัวนะทุกคนบาวยมทูตนะผมชอบตรงที่มันสร้างวิญญาณนะครับผมมาแบบ ทำลายจังหวะนะครับผมบาวยมทูตมาทำลายจังหวะนะครับผมนี่ครับเป็นโอ้โหวิ่งเร็วครับส่วนเจ้าตัว ไกรทองเนี่ยผมเอามา buff วิ่งนะไอดีนี้ไม่มีตัว buff วิ่งเลยมีไกรทองตัวเดียวนะครับนี่เป็นไงโอ้โห fever เต็มครับ fever เต็มครับเรียบร้อยโอ้โห สุดตึงครับผมสำหรับ ID 2ของผมครับเป็นไงเดี๋ยวเราไปอีกสัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เกมกันแล้วกันนะครับผมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ PVP Show Step PVP Show Step นะครับอันนี้เวล41ตำนานครับเดี๋ยวผมไปดูกันโอ้โหเกียร์ธรรมดามากเกียร์ทำโอ้โหเกียร์ธรรมดาแบบนี้เราสบายไหวชิวชนะชิวครับผมบอกเลยแบบนี้ชนะชิวโอ้โหไม่มีโดนแน่นอนสักตัวเลยฮะจังหวะนี้ไปลุย Let's go ไปลุยครับไม่มีโดนแน่นอนสักตัวอย่างนั้นเหรอลุยเลยครับจังหวะนี้โอเคไป let's go ปึ๊บปั๊บนี่ครับผมเอาไกลทองมาบ๊อบวิ่งนะใครไม่มีตัวบ๊อบวิ่งก็เอามาแทนได้นะแล้วก็ผมว่ามันมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมสำหรับไกลทองนะมี ตีกระเด็นด้วยนะ ก็โอเคอยู่ยืนไกลด้วยนะมาดูว่าเราจะไหวหรือเปล่าเนี่ยตอนแรกบอกไหวครับนี่มาดูโอ้โหขนาดเขาไม่มีเกียร์โจมตีโดนแน่นอนนะท่านผู้ชมมาลุยไปลุยปาบ damage มันแรงไง damage มันแรงไงเมกูมินใช้ยาวนะทุกคนใครมีก็บ้านได้นะเราไม่ต้องนึกถึงลีกตำนานนะเรานึกถึงลีกที่เรายืนอยู่นะครับอ่ะลีกที่เรายืนอยู่นะครับอย่างน้อยๆเมกูมินลีกที่เรายืนอยู่ลีกเพชรเนี่ยยังใช้ได้ดีครับเพราะฉะนั้นใครอยู่ลีกเพชรมีเมกูมินมีอาควอเนี่ยผมแนะนำให้ปั้นเลยครับอย่าไปมองลีกตำนานนะครับยังไงก็ใช้ยาวในระดับลีกที่เราอยู่อาจจะมีเลื่อนไปนิดหน่อย1ขั้น2ขั้นก็ถือว่าเป็นกำไรของ ID เรานะครับผมเรียบร้อยจัดไปปั๊บเรียบร้อยไป ไหวไหวชิวไหวชิว ไปจัดมาปั๊บเรียบร้อยชนะชัวร์นะครับผมจังหวะนี้โอ้โห เราอยู่ในแรงเนี้ยเราแบบยืนสบายนะทุกคนแบบเนาะ <laughs> กับเม็ดเงินที่เราเติมไปเนี่ยทุกคนคิดว่ามันเยอะหรือมันน้อยยังไงคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมแต่ขอให้คอมเมนต์กันโดยสุภาพนะครับผม ID รองของ LUNGYUT นะครับต่อไปเนี่ยเราจะหยุดแค่นี้เราจะไม่เติมอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะปั้นกันแบบโอเคใครเชื่อลุงใครเชื่อลุงกด1ใครไม่เชื่อลุงกด2โอเคขึ้น Master 3แล้วเรียบร้อยฮะเรายืน Master 3ครับตอนนี้เราจบลีกเราก็จบลีก Master ให้คนนี้ไปดูที่มีตัวบินใช่ไหม เกียร์ครับเราไปส่องเกียร์ก่อนเลยนะโอ้ยเกียร์ธรรมดามากเกียร์ธรรมดาอันนี้น่าจะเป็นสายหลอยป้อมนะยืนได้ครับมีโดนแน่นอน1ชิ้นครับมีโดนแน่นอน2ชิ้นนะโอ้ถือว่าปวดนะเนี่ยโดนแน่นอน2ชิ้นครับท่านผู้ชมมาจัดไปฮะจังหวะนี้เราไปลุยกันเลยเราขอใช้ทีมที่มีตัวกันบินนะครับผมมาลุย let's go ตัวกันบินนะครับส่วนใครเจอก็ทักทายแวะมาตีได้นะนี่ครับผมตัวกันบินของผมใช้บอสผู้กันนะครับผมบอสผู้กันนั่นเองนะครับ เอามาสร้างร่างโคลนพันธมิตรนะครับผมสร้างร่างโคลนเพื่อนของเรานั่นเองนะครับผมมาลุยครับผมมาโอ้โหแล้วกบมันแรงไงกบมันแรงครับกบมันแรงครับจังหวะนี้พัดมาแล้วพัดมาแล้วผมก็กดอมตะก่อนเลยแล้วกันนะครับผมกดอมตะทักทายไปครับผมแล้วก็พัดกลับไปเลยจังหวะนี้พัดกลับไปเลยจังหวะนี้รู้เรื่องรู้เรื่องแล้วก็แช่ไปเลยอีกหนึ่งดอกแช่ไปเลยตามด้วยลูกไฟบรรลัยกันครับผมนี่ตัวกันบงกันบินเราไม่ปล่อยโอ้โหตัวอุ้ยป้อมมิกูสวยจัดป้อมมิกูสวยจัดมาจัดไปนี่ครับผม มา โอ้โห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 ครับเรียบร้อยเรียบร้อยไหวหรือเปล่าไอ้ผู้กันผมไหวหรือเปล่าไอ้ผู้กันผมมาไหวหรือเปล่าโอ้โหตีไม่เข้าครับโอ้โหผู้กันมีโดนแน่นอนนะแต่ตอนโอ้โหตีไม่เข้าจังหวะนี้เราดูที่หน้าป้อมเราแล้วตอน <laughs> เฮ้ยไม่แล้วผู้กันติดงานด้วยทุกคนโอ้โหผู้กันติดงานว่ะตีไปแตกไปหนึ่งแต่ผู้กันช่วยด้วยผู้กัน โอเคครับผมโอ้โหชนะได้ครับ YYMMC นะครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ ID รองของผมนะใครเจอก็ทักทายได้นะชื่อว่า FTP กายหงิดครับผม ใครเจอชื่อนี้ก็คือ ID รองของ LUNGYUT เองอันนี้ผมไม่น่าจะสู้ได้นะครับผมขอรีก่อนแล้วกัน เราแบบ ปั้นน้อยสายประหยัดอะไรแบบนี้นะโอ้แล้วรีหมุนนานจัดเลยทุกคนมา ไปดูกันนะครับปั๊บมาหวานเจี๊ยบแบบนี้เจอแบบนี้หวานโอ้โห ไมกี้มีธงโตมันโอ้โหมีโจมตีโดนโอ้โหแน่นแน่น แน่นแน่นโอ้โหคนนี้แน่นแน่นตึงมือโอ้โหม็อบมีโอ้โหเรียบร้อยตึงมือโอ้โห ตึงมือจัดจัดมาเจอมวยถูกคู่จะไหวหรือเปล่ามีการบินบ้างมีการเฮ้ยไม่มีการบินเราเอาตัวบินไปหลอยไหม เอาตัวบินไปหลอยเลยมวยถูกคู่อย่างนั้นเหรอตัวบินไปหลอยครับท่านผู้ชม มาครับผมเอาตัวบินไปหลอยจะไหวหรือเปล่าเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับมวยถูกคู่อย่างนั้นเหรอมวยถูกคู่อย่างนั้นตัวบินไปหลอยหน่อยแล้วกันนะครับผมเอาตัวบินไปหลอยครับมาหลอยป้อมครับจังหวะนี้เราสายหลอยไงสายหลอยครับหลอยป้อมครับจังหวะนี้ไหวหรือเปล่ามวยถูกแช่ไปก่อนเลยแช่ไปก่อนเลย มวยหลอยป้อมของผมเนี่ยไม่ต้องสนครับไม่ต้องสนขอโอ้โห damage โคตรแรงโอ้โห damage โคตรแรงทางฝั่งนู้น damage แรงจัดครับทุกคนโอ้โหมาลุยตัวบินติดงานอีกโอ้โหไม่ได้ปล่อยตัวขอกดคลิกคลิกย้ำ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 คลิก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 ย้ำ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 คลิกคลิกก็ปล่อยตัวเลยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนปล่อยตัวเลยโอเคมาลอยป้อมลอยป้อมตีป้อมหน่อยมากดบายมาทูตออกมาแทงก่อนบายตัวแทงเราเยอะครับไม่ต้องกลัวอะคอนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบายมาทูตหรือตัวไหนอีกวะมีตัวแทง2ตัว <laughs> ตัวแทง2ตัวบอกตัวแทงเยอะจัดไปครับนี่เรียบร้อยครับสายลอยป้อมของเราครับสู้ไหวอยู่นะครับผมนี่ครับผมใช้มันสมองในการเล่นนิดนึงนะทุกคนโอ้โห ถ้าเกิดเอาทีมภาคพื้นดินไปสู้อาจจะแพ้นะครับผมโอ้โหเกียร์ตึงจัดเลยคนนี้เรียบร้อยครับโอ้โหคนไทยนะฮะต้องขออภัยนะครับผมเป็นการเล่นเพียงแค่กันเล่นแค่เกมนะครับผมจะคิดมากนะฮะเจอผมก็มาทักทายตบผมได้ครับไม่ได้ว่าเลยฮะตบผมได้เลยครับตามสบายเลยฮะมา อีกสักหนึ่งเกมคนนี้ตึงมือจัดจัดขอรีเลยแล้วกันไม่สู้ครับเฮ้ยหรือว่าจะสู้ดีว่า meta เก่านะเอาจริงก็คือ meta เก่านะมีอามาเทราสึด้วยเอาไปลุยดิ มาลุยจัดไป ขอตัวกันบินมาหนึ่งตัวมาลุยครับ meta เก่าครับมาลุยครับนี่จัดมาลุยไปเลยลุยครับผม มาอีกสักหนึ่งเกมขอเป็นเกมสุดท้ายแล้วกันนะถ้าเกิดแพ้ก็แพ้ไปนะครับผมไม่ว่าอะไรกันนะครับมาจัดมาครับผมมาบ๊อบวิ่งขึ้นมาหน่อยปั๊บปั๊บปั๊บชับโชว์มาครับผมขออนุญาตแช่เลยครับมาลุยครับแช่ไปแล้วเรียบร้อยแช่ไปแล้วเรียบร้อยมาดูกันครับจะไหวหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ครับผมอยู่ที่กลาง map ครับอามาเทราสึยืนส่องกระจกอยู่ข้างหน้าครับแต่ฝั่งผมเนี่ยก็ยังสร้าง damage ต่อเนื่องครับทีม meta เก่าฮะเจอกับทีม meta ใหม่ generation ใหม่กับ generation เก่าครับ KT13 ครับโอ้โหเรียบร้อยจังหวะนี้ปาดปาดไปหนึ่งทีโอ้โหโดนแช่ท่านผู้ชมโดนแช่ผมกดอมตะไปครับไม่เป็นไรครับสู้กันต่อครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวการบินของเราใช้ได้ผลหรือเปล่ากับแมวบินนะฮะตัวการบินของเราออกมาก็ยังตีเข้าอยู่เปล่ามีกระดิกกระตุกตู่เรียบร้อยครับตัวการบินของเราก็พอใช้งานได้อยู่นะครับผมในร่าง Hyper Master นะครับผมเรียบร้อยครับ ID 2 Guild Free to Play นะครับผม FTP กายหงิดนะครับผม ID รองครับแต่ของ LUNGYUT Channel เองนะฮะแต่ตั้งชื่อเป็นกายหงิดไง FC กายหงิด <laughs> โอเคครับเรียบร้อยครับ ID รองของผมนะใครเจอก็ทักทายกันได้นะครับตอนนี้มีตัว9ดาว max 4ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่อง LUNGYUT Channel นะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม